สวัสดีครับ นี่คือการเจาะลึกข้อมูลที่เราจะมาว่ากันด้วยเรื่อง การดูแลต้นทุเรียนอย่างไงให้แข็งแรงตลอดช่วงหน้าหนาว ที่อากาศไม่เป็นใจแบบนี้ครับ มาเริ่มกันที่คำถามสำคัญเลยครับ ทำไมหน้าหนาวถึงกลายเป็นช่วงอันตรายสำหรับทุเรียน ซึ่งเป็นพืชเมืองร้อนได้ล่ะครับ คือมองเผินๆเนี่ย อากาศเย็นๆ สบายๆ ก็น่าจะดีใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วสำหรับต้นทุเรียนเนี่ย มันคือช่วงเวลาที่อันตรายมากๆเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะไปรู้วิธีปกป้องเนี่ย เราต้องรู้จักศัตรูตัวฉกาจของทุเรียนในหน้าหนาวกันก่อนครับ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า ภาวะพืชเครียดครับ ทีนี้มาดูตัวเลขที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือ 16 องศาเซลเซียส จากงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าแค่อุณหภูมิลดลงมาแตะที่จุดนี้ ระบบการเจริญเติบโตทั้งหมดของทุเรียนอาจจะชัตดาวน์หยุดทำงานไปเลยก็ได้ครับ ผลกระทบแรกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ เมื่อเจออากาศเย็นจัดๆเข้าไปเนี่ย ก็คือระบบการเติบโตของต้นทุเรียน จะหยุดชะงักลงไปเลยครับ เพราะว่ากระบวนการทำงานในระดับเซลล์ของพืชมันเริ่มรวน เริ่มผิดปกติไปหมด แล้วเราจะรู้ได้ยังไง สัญญาณมันชัดมากครับ ลองสังเกตดูที่ใบได้เลย จากที่เคยเขียวสดใส มันจะเริ่มซีด เริ่มเหลือง แล้วก็จะร่วงก่อนเวลาอันควรด้วยนะครับ แต่ถ้าอาการหนักจริงๆเนี่ย ใบจะกลายเป็นสีน้ำตาลเหมือนโดนไฟไหม้เลยครับ ยังไม่หมดนะครับ ในขณะเดียวกันความเย็นเนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่ส่วนบนนะ มันลงไปถึงดินด้วยทำให้ดินแข็งขึ้น แล้วก็ไปทำลายรากฝอยเล็ก ๆ ที่สำคัญมากๆ ผลก็คือความสามารถในการดูดน้ำดูดปุ๋ยของทุเรียนแทบจะล้มเหลวไปเลยครับ พี่น้องชาวสวนเขาจะมีคำพูดที่อธิบายปัญหานี้ได้แบบตรงไปตรงมาสุดๆเลยครับ เขาจะบอกว่ารากไม่กินปุ๋ย คือมันตรงตัวแบบนั้นเลย รากมันหยุดทำงานหยุดดูดธาตุอาหารไปดื้อๆเลยครับ แปลว่าปุ๋ยที่เราอุตส่าห์ใส่ลงไปช่วงนี้แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ความเครียดที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแค่ตอนนี้อย่างเดียวนะครับ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงไปถึงกำไรในอนาคตของเราด้วย เพราะมันจะไปสร้างปัญหากับการออกดอกติดผลในฤดูกาลถัดไปครับ แล้วสัญญาณที่บอกว่าผลผลิตในอนาคตกำลังจะเสียหายเนี่ยมันชัดเจนจนน่าใจหายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกที่ออกมาแล้วก็ร่วงง่ายๆ หรือว่าไม่ยอมติดผลเลย หรือถ้าติดผลมาได้ ผลอ่อนก็ร่วงอีก แถมยังเสี่ยงต่อโรคเชื้อราอย่างพวกโรคใบจุด ใบไหม้ได้ง่ายขึ้นไปอีกครับ เอาละครับ รู้ปัญหาแล้วเรามาดูวิธีแก้กันดีกว่า เราสามารถสู้กับภาวะเครียดในหน้าหนาวของทุเรียนได้ด้วย 3 เสาหลักของการดูแลขั้นพื้นฐานนี่แหละครับ นี่คือกลยุทธ์หลักของเราเลยครับจำง่ายๆครับ 1. คือเพิ่มน้ำ 2. คือให้ความอบอุ่นกับดินและราก และ 3 คือเติมธาตุอาหารที่จำเป็นเข้าไปให้ตรงจุดครับ จุดสำคัญเลยก็คือการปรับวิธีดูแลจากเดิมๆนะครับ อย่างเรื่องการให้น้ำเนี่ยต้องให้นานขึ้นกว่าปกติสัก 10-15%เลย เพื่อไปสู้กับอากาศที่มันแห้งแล้วก็ลมแรง ส่วนเรื่องความอบอุ่น ปกติเราอาจจะปล่อยดินโล่งๆ ใช่ไหมครับ แต่หน้าหนาวเนี่ยการเอาพวกใบไม้ ฟาง หรือหญ้าแห้งมาคลุมดินไว้จะสำคัญมาก มันช่วยทั้งรักษาความชื้นแล้วก็รักษาอุณหภูมิในดินได้ดีเยี่ยมเลย โอเค นั่นคือการดูแลขั้นพื้นฐานนะครับ ต่อไปเราจะมาดูเทคนิคขั้นสูงกันบ้าง นั่นก็คือการฉีดพ่นทางใบครับ วิธีนี้จะเข้ามาช่วยเสริมในตอนที่ระบบรากทำงานได้ไม่เต็มที่นั่นเอง แล้วเราจะฉีดพ่นอะไรดีล่ะ ตารางนี้สรุปมาให้แล้วครับ ตัวแรกเลยก็คือกรดอะมิโนทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะ ช่วยให้ทุเรียนทนกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงเร็วๆ ได้ดีขึ้น ตัวที่ 2 คือสังกะสี ช่วยเร่งการทำงานภายใน แล้วก็สร้างฮอร์โมนลดการหลุดร่วงของดอกและผล และสุดท้ายแมกนีเซียม ตัวนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญของคลอโรฟิลล์เลยครับ ช่วยให้ใบยังคงเขียวสมบูรณ์อยู่ได้ แต่ก่อนจะไปดูวิธีฉีด เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมเทคนิคการฉีดพ่นถึงสำคัญ เราต้องมารู้จักกับปากใบ หรือที่เรียกว่าสโตมาตากันก่อนครับ มันคือรูเล็กมากๆ ที่อยู่บนใบพืช ซึ่งเป็นเหมือนปากที่ใช้ทั้งหายใจ แล้วก็ใช้ดูดซึมสารอาหารที่เราฉีดเข้าไปโดยตรงเลยครับ ทีนี้จะฉีดพ่นยังไงให้ได้ผลดีที่สุด มันมีกฎเหล็กอยู่ 3 ข้อครับ ง่ายๆเลย ข้อแรกต้องเลือกเวลาให้ถูก คือช่วงเช้าตรู่ครับ 6 โมงถึง 9 โมงเช้า เพราะเป็นช่วงที่ปากใบเขาเปิดกว้างที่สุดเพราะรับอาหารเต็มที่ ข้อ 2 เช็คอากาศก่อนเลยครับ วันนั้นต้องฟ้าโปร่ง แดดดีไม่มีฝนแน่นอน และข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญมาก เทคนิคต้องเป๊ะ คือเน้นฉีดพ่นที่ใต้ใบเป็นหลักครับ เพราะอะไร เพราะว่าปากใบกว่า 70%มันซ่อนอยู่ตรงนั้นครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญของเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือการดูแลทุเรียนในหน้าหนาวเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องการทำให้ต้นทุเรียนรอดไปวันๆนะครับ แต่มันคือการทำให้เรามั่นใจได้ว่าต้นทุเรียนของเราไม่ใช่แค่มีชีวิตรอด แต่ยังต้องแข็งแรง สมบูรณ์ และพร้อมเต็มที่ที่จะให้ผลผลิตคุณภาพดีๆ สร้างกำไรให้เราได้ เมื่ออากาศกลับมาอบอุ่นอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันนะครับว่าการนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนหน้าหนาวที่เคยเป็นอุปสรรค ให้กลายเป็นโอกาสในการเตรียมความพร้อมเพื่อความสำเร็จในฤดูกาลหน้าได้เลยครับ